รู้ไหมคะว่าทำไมเครื่องบินถึงปลอดภัยมากกว่ารถ หลายคนกลัวการขึ้นเครื่องบิน แต่กลับไม่รู้สึกอะไรเวลาขับรถทุกวัน ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว เครื่องบินคือหนึ่งในยานพาหนะที่ปลอดภัยที่สุดในโลก คำถามคือทำไม เริ่มจากสถิติที่อาจทำให้คุณแปลกใจ โอกาสเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ สูงกว่าการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินมากกว่าหลายร้อยเท่า เหตุผลคือ มนุษย์ควบคุมรถ แต่มนุษย์ไม่ได้ควบคุมเครื่องบินคนเดียว รถยนต์หนึ่งคันเท่ากับคนขับหนึ่งคน ตัดสินใจเอง เหนื่อยก็ขับ ง่วงก็ฝืน แต่เครื่องบินลำหนึ่งมีนักบินอย่างน้อยสองคน ผ่านการฝึกหลายพันชั่วโมง มีการตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ และมีระบบช่วยตัดสินใจตลอดเวลา เหตุผลที่สองคือ มาตรฐานความปลอดภัยที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง เครื่องบินทุกลำต้องผ่านการตรวจสภาพก่อนบินทุกครั้ง และการตรวจใหญ่ตามรอบอย่างเข้มงวด ถ้าพบความผิดปกติแม้เพียงเล็กน้อย เครื่องบินจะไม่อนุญาตให้บิน แต่รถยนต์บนถนน บางคันเบรกไม่ดี ยางหมด ไฟไม่ติด ก็ยังขับได้ตามปกติ เหตุผลที่สามคือ อากาศไม่มีการจราจรแบบถนน บนท้องฟ้าไม่มีแยก ไม่มีไฟแดง ไม่มีมอเตอร์ไซค์ปาดหน้า เส้นทางบินถูกวางไว้ล่วงหน้า ควบคุมโดยหอบังคับการบินตลอดเส้นทาง นักบินไม่ได้บินตามใจนะคะ แต่นักบินบินตามระบบค่ะ และถ้ามีอะไรผิดปกติ จะมีคนบนพื้นดินช่วยตัดสินใจร่วมทันที เหตุผลสุดท้าย อุบัติเหตุเครื่องบิน เท่ากับเรื่องใหญ่ระดับโลก ทุกเหตุการณ์ถูกสอบสวนอย่างละเอียด ข้อมูลจากกล่องดำที่ถูกนำไปปรับปรุงกฎ เพื่อไม่ให้ความผิดพลาดแบบเดิมเกิดขึ้นซ้ำอีก ในขณะที่อุบัติเหตุรถยนต์เกิดขึ้นวันละหลายพันครั้ง และส่วนใหญ่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ดังนั้น ครั้งหน้าที่คุณรู้สึกกลัวตอนเครื่องบิน take off ลองคิดดูแบบนี้นะคะ ทุกวินาทีบนเครื่องบินมีระบบนับร้อยทำงาน เพื่อให้คุณไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัย และในเชิงสถิติ ช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดของการเดินทาง อาจไม่ใช่บนฟ้า แต่คือตอนที่คุณกำลังขับรถไปสนามบิน ถ้าชอบคลิปสาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ